ครั้งนี้ต้องขอบคุณความช่วยเหลือของยูยะ ข้าคิดว่าผู้หญิงที่ข้าตกหลุมรักเป็นคนฉลาดสุดท้ายแล้วก็ยังโง่อยู่นะ เฮ้ อืม ทำไมการเขียนภาษาอียิปต์ถึงยากขนาดนี้เนี่ย หนังสือเรียนอย่างเป็นทางการก็ไม่มีฉันไม่เข้าใจเลยอะ ไม่ไหวแล้ว ฉันจะออกไปพักสมองสักหน่อย นั่นคือ <coughs> หน้าตาดีมาก แม้แต่ไอก็ยังน่าสงสารเลย เจ้าคือ เสด็จพี่ ทำไมพี่ถึงแอบหนีออกมาโดยไม่ได้บอกอีกแล้วล่ะ สาวใช้ของพี่ตกใจมากที่ตามหาพี่ไม่เจอ เอ๊ะ ข้าแค่เห็นว่าวันนี้อากาศดีเลยออกมาเดินเล่นนะ ทำเจ้าตกใจแล้ว ข้าขอโทษนะ เดี๋ยวก่อน เจ้า เจ้าเรียกเขาว่าอะไรนะ เสด็จพี่ไง ถ้าเช่นนั้นเขาก็เป็น องค์ชายใหญ่หรือ นาเฟตีทำความเคารพ ครอบครัวเดียวกันทั้งนั้น ไม่ต้องเกรงใจหรอก เพคะ ข้าก็เป็นองค์ชาย ทำไมเจ้าถึงไม่ให้เกียรติข้าเช่นนี้ล่ะ ก่อนอื่น เจ้าต้องทำตัวให้เหมือนองค์ชายก่อนนะ ฮะ ข้าไม่เหมือนตรงไหนล่ะ เจ้าถามตัวเองเหอะ <laughs> ที่แท้เจ้าและชายาของเจ้าก็เข้ากันได้ดีขนาดนี้ แย่ละ ทำให้เสด็จพี่เห็นเรื่องน่าขันแล้ว นี่ดึกแล้วข้าก็ควรจะกลับได้แล้วล่ะ นาเฟตีรบกวนเจ้าไปส่งข้าได้หรือไม่ เอ๊ะ ข้าหวังว่าอาเตนจะไม่รังเกียจนะ อืม เสด็จพี่ยังทรงเหมือนเดิมเลย เช่นนั้นก็ตามนี้ รบกวนเจ้าแล้ว นาเฟตี เฮ้ เช่นนั้นข้าไปก่อนละ เดี๋ยว เราไปกันเถอะ เพคะ เดี๋ยวสิ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ชาวอียิปต์โบราณใจกว้างขนาดนี้เลยเหรอ ปล่อยให้สนมในวังไปส่งองค์ชายได้ด้วยเหรอเนี่ย จะว่าไปแล้ว ก่อนหน้านี้เหมือนว่าอาเตนจะไม่สนใจผู้หญิงเลย ข้าแปลกใจมาก เจ้ายั่วยวนน้องชายข้าด้วยวิธีไหนกันแน่ องค์ชายใหญ่ทรงหมายความว่าอะไรเพคะ หมายความว่าอะไรหรือ ข้าสนใจเจ้ามาก มากับข้าสิ ไม่ว่าเจ้าต้องการอะไร ข้าก็สามารถให้เจ้าได้นะ ไม่ว่าจะอะไรก็ได้หรือเพคะ แน่นอน ตราบใดที่เจ้าปรนนิบัติข้าเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะอะไรก็ได้หรือเพคะ แน่นอน ตราบใดที่เจ้าปรนนิบัติข้าเป็นอย่างดี อ๋อ เช่นนั้นรบกวนท่านออกไปให้ห่างจากข้าหน่อย รู้หรือไม่ว่ากลิ่นเลือดในปากท่านนั้นแย่มากเลยนะ จริงๆแล้วหากไม่ใช่เพราะท่านสุขภาพไม่ดี ข้าอยากจะตีท่านจริงๆเลย ฟังข้าให้ดี สิ่งที่ข้าต้องการได้ ไม่มีใครสามารถให้ได้นะ แม้ว่าจะมี ข้าก็จะพยายามมาอย่างเต็มที่ เพื่อให้ได้มันมา เนื่องจาก องค์ชายใหญ่ยังมีเรี่ยวแรงพูดจาเช่นนี้กับผู้อื่น ดูแล้วก็คงจะดีขึ้นมากแล้วล่ะ เช่นนั้น นาเฟตีขอส่งท่านเพียงเท่านี้ เชิญท่านกลับไปเองเถิดเพคะ ทูลลา ข้าบอกพี่ไปแล้ว เนฟาตีไม่ใช่ผู้หญิงเช่นนั้น เป็นเช่นไรบ้างเสด็จพี่ ต่อไปก็วางใจได้แล้วสินะ บอกแล้วว่าให้เดินมาดีๆ เหตุใดเจ้าถึงลงมาจากที่อันตรายเช่นนี้ ความสูงเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเสด็จพี่ประเมินค่าต่ำไปแล้ว อีกอย่างนี่เป็นครั้งแรกที่เสด็จพี่ถูกผู้หญิงไม่ชอบ รู้สึกอย่างไรบ้างฮิฮิ ให้เจ้าได้ชมการแสดงดีๆแล้ว เสด็จพี่ไม่ต้องกังวล ผู้หญิงที่ข้าชอบ ข้ามองคนไม่ผิดแน่เลย จะสบายใจได้ยังไงล่ะ อาเตน เจ้าคือคนพิเศษของข้า ในเมื่อเจ้ายินดีที่จะมอบความจริงใจของตัวเองแล้ว หากเจ้ายังไม่ได้รับความจริงใจกลับมา ข้าก็ไม่สามารถวางใจได้นะ หึ เสด็จพี่ยังคงคิดจะทำอะไรอีก ความลับในไม่ช้าเจ้าก็รู้เอง เอาละ รู้แล้วว่าพี่ไม่ฟังคำแนะนำของคนอื่น แต่เสด็จพี่ พี่ต้องสัญญากับข้าว่าจะไม่ทำร้ายนาเฟตีนะ ข้าสัญญา แต่ถ้าหากนางทำให้เจ้าเสียใจ นั่นก็อีกเรื่อง แปลกจริง นี่กี่โมงแล้ว ทำไมครูยังไม่มาอีกล่ะ ขออภัยที่ทำให้รอ เช่นนั้น เรามาเริ่มบทเรียนของวันนี้กันเถอะ เอ๊ะ ทำไมถึงเป็นท่านล่ะ องค์ชายใหญ่ เหมือนว่าเจ้าดูมีความสุขที่ได้พบข้านะ เช่นนี้ข้าก็ <laughs> ดีใจ <laughs> เอ๊ะ ตาไหนของท่านมองว่าข้าดีใจน่ะ เป็นแบบนี้แล้วจะสอนได้จริงๆเหรอ ท่านสุขภาพไม่ดีก็รีบกลับไปเถอะ หากมาเพื่อเยาะเย้ยข้าแล้วก็ไม่จำเป็นจริงๆนะ ข้าไม่ได้มาเพื่อแกล้งเจ้า ข้ามาเพราะเอเตนให้ความสำคัญกับเจ้าจริงๆ เฮ้ย ความความอาฆาตพยาบาทลึกๆเนี่ย รู้ตัวไหมว่าเวลาตัวเองพูดน่ะมีไอมืดอยู่รอบตัวเลยนะ เดี๋ยวนะ ความรู้สึกที่คุ้นเคยที่เอาแต่พูดถึงน้องชายของตัวเองแบบนี้ อ่า นี่คงไม่ใช่ บราคอนนะ <laughs> เช่นนั้นข้าก็วางใจท่านเริ่มสอนเถอะ เดี๋ยวก่อนเจ้าไม่กลัวว่าข้าจะทำอะไรเจ้าอีกหรือ อืม ไม่ล่ะ ตราบใดที่ท่านไม่อยากให้อาเคนาเตนเกลียด ท่านจะไม่ทำอะไรข้าอย่างแน่นอน ช่างเป็นผู้หญิงที่แปลกจริงๆ คิดว่าเจ้าจะบอกว่าไม่ให้ข้าสนใจอาเตนมากเกินไปนะ ทำไมล่ะ ทำไมนะหรือ อาจเป็นเพราะข้าเป็นลูกชายคนโต สำหรับคนอื่นแล้วการที่ข้ามีความสัมพันธ์ที่ดีกับอาเตน เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ สำหรับพวกเขาแล้วอาเตนเป็นเหมือนกำแพงกั้นระหว่างข้ากับตำแหน่งของฟาโรห์ ข้าควรเป็นคนที่นั่งบนบัลลังก์ฟาโรห์นั้น พวกเขาคิดว่าอาเตนควรจะ หายไปในความมืด แต่นี่ไม่ใช่ความต้องการของท่านนะ จากที่ข้าเห็นท่านยังใส่ใจอาเคนาเตนมาก เช่นนั้นท่านก็ทำตามที่ใจตนเองต้องการเถอะ พี่ชายที่ชอบน้องชายเป็นเรื่องธรรมดา เป็นอย่างนี้นี่เองนะ <laughs> แม้ในฐานะองค์ชายยังต้องคำนึงถึงความคิดเห็นของประชาชนด้วยสินะ เหมือนว่าการเป็นองค์ชายไม่ใช่เรื่องง่ายเลยอะ นี่อาจเป็นเหตุผลว่าทำไมอาเตนถึงชอบนางสินะ แต่ว่า อย่าคิดว่าทำเช่นนี้แล้วข้าจะยอมรับเจ้านะ ทำไมฉันต้องได้รับการยอมรับจากนายด้วยล่ะ ผ่านไปอีกวันแล้ว จะว่าไปแม้ว่าในระหว่างสอนองค์ชายใหญ่จะกระอักเลือดอยู่ตลอดเวลา แต่ก็ยังดีกว่าที่ตาแก่คนนั้นสอนจริงๆ อืม องค์ชายที่นี่แปลกจริงๆนะ <laughs> จะว่าใครแปลกล่ะ เฮ้ย องค์ชายที่นี่แปลกจริงๆ <laughs> จะว่าใครแปลกเหรอ เฮ้ย ทำไมเจ้ามาอยู่ที่นี่ล่ะ ข้ามาตั้งนานแล้ว แต่ไปซ่อนตัวเพื่อให้เจ้าตกใจนะ ไม่นึกว่าเจ้าจะมาช้าขนาดนี้ ไม่เห็นคนอยู่ในห้องเลยสักคน โถ การที่บุกเข้ามาในห้องของผู้หญิงกลางดึกอะ เจ้าคิดว่ามันเหมาะสมนะ <laughs> เหมือนว่าเจ้ามักจะลืมฐานะของตัวเองนะ อยากให้ข้าเตือนความจำหรือไม่หืมชายาของข้า หากเจ้ายังพูดจาไร้สาระ ระวังกำปั้นของข้าให้ดีล่ะ พูดจาไร้สาระหรือ ข้าใจดีกับเจ้ามากเกินไปสินะ เอ๊ะ เจ้า อืม รู้ฐานะตอนนี้หรือยัง ชายาของข้า เจ้ามัน จริงสิที่ข้ามาวันนี้ เพื่อที่จะบอกเจ้าว่าเสด็จพ่อทรงอนุญาตให้เจ้าออกนอกวังแล้ว ฮะ จริงหรือ แต่มีเงื่อนไขว่าต้องไปพร้อมกับข้าหรือผู้คุ้มกันของข้านะ เย่ ออกไปได้ก็พอแล้ว เราจะออกไปเมื่อไหร่ล่ะ อยากออกไปขนาดนั้นเลยเหรอ ก็นอกวังคึกคักมากเลยไม่ใช่เหรอ แน่นอนว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เบาะแสที่จะกลับบ้านของฉัน เอาละเช่นนั้นเจ้าเตรียมตัวได้พรุ่งนี้เราจะออกไป เจ้าคิดถึงที่ที่อยากไปเถอะ ไปที่ไหน ตอนแรกเพราะสร้อยคอเส้นนี้ที่พาฉันมาที่นี่ ยูยะบอกว่าพระเจ้าเป็นผู้มอบให้ ที่นี่พระเจ้าอยู่ก็คงเป็น ข้าอยากไปวิหารนะ วิหารหรือก็ได้ ข้ามีบางอย่าง อยากจะยืนยันพอดี เช่นนั้นเจอกันพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้ก็ได้ออกนอกวังแล้วเย้ จุ๊บ ข้าไปละ ไม่พรุ่งนี้เจอกัน เอ๊ะ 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 เดี๋ยวนะ ไอ้บ้านั่นหาเรื่องเอาเปรียบฉันอีกแล้ว ฮิฮิฮิ ถนนในที่ ข้าว่าเราต้องแต่งตัวเช่นนี้ด้วยเหรอ ไม่มีทางเลือกนี่ จะไปไหนก็ไม่สะดวก เจ้าคงไม่อยากถูกห้อมล้อม และแสดงความเคารพตลอดทางหรอกนะ ที่เจ้าพูดมันก็ถูกอะ เช่นนั้นเรารีบไปวิหารกันเถอะ ข้าไม่อยากยืนตากแดดที่นี่ ช้าก่อน ควรจับแบบนี้ จำได้หรือยังฮูหยิน รู้แล้วรู้แล้วจะรีบเดินเถอะ แปลกจริงๆทำไมวันนี้รู้สึกร้อนขึ้นกว่าเดิมนะ ดวงอาทิตย์นอกวังร้อนกว่าในวังแน่ๆเลย ในที่สุดก็ถึงสักทีข้าร้อนจะตายแล้ว ขอชื่นชมเจ้าที่ใจเย็นมากในอุณหภูมิที่สูงขนาดนี้ ร้อนขนาดนั้นเลยหรือ รู้สึกดีขึ้นหรือไม่ อืม ขอบคุณนะ แปลกจัง ฉันคงไม่ได้เป็นลมแดดหรอกนะ ไม่อย่างนั้นทำไมหัวใจถึงเต้นเร็วขนาดนี้ล่ะ เงียบเกินไปแล้ว ฉันต้องหาเรื่องพูดสักหน่อย เจ้าบอกว่าเจ้าจะไปพบใครสักคน เจ้าจะไปพบใครเหรอ ให้ข้าไปด้วยเออ หน้าตาที่ไม่เต็มใจนั่นคืออะไรนะ ไม่มีอะไร แค่นึกถึงคนคนนั้นก็ปวดหัวแล้ว เพราะตั้งแต่เด็กข้าก็ไม่เคยรับมือนางได้เลย ในที่สุดก็ได้พบกันอีกครั้ง อเคนาเตน พระอาทิตย์ที่สวยงามของข้า จริงสิ วันนี้พระอาทิตย์อีกดวงก็มาด้วยเหรอ อ่า แทบรอที่จะเจอพวกเขาไม่ไหวแล้ว ว้าว นี่คือรูปปั้นของเทพเจ้าอามุนใช่ไหมนะ ใหญ่มากเลย อาเคนาเตนมาหาคนที่นี่พอดี ที่นี่ก็มีแค่ฉัน รีบถามว่ามีวิธีกลับบ้านดีไหม ดีกว่านะ พระเจ้าหากท่านมีจริงช่วยฟังคำขอของข้าด้วยเถิด แค่บอกข้าว่าจะกลับไปสู่เวลาและสถานที่ที่ข้าจากมาได้เช่นไร ไม่มีการตอบสนองจริงๆหรอ จริงสิ ตั้งแต่เด็กฉันเชื่อในตัวเองมากกว่าพระเจ้า หรืออย่างอื่นนะ ในวิหารน่าจะมีบันทึกที่เกี่ยวข้องกับปาฏิหาริย์มากมาย ไม่รู้ว่าฉันจะขอยืมไปอ่านได้ไหม แต่ผ้านี่ทำให้ฉันหายใจไม่ออกอะร้อน ต้องไปหาที่ที่มีอากาศหายใจหน่อย ที่นี่เหรอ ไม่เลวเลยนะ ฮ่า ในที่สุดก็รอดแล้ว อืม นั่นไม่ใช่พระชายาหรือ ทำไมนางถึงอยู่ที่นี่คนเดียวล่ะ นึกไม่ถึงเลยว่านางจะเดินมาหาข้าถึงที่ อย่าหาว่าข้าไม่เกรงใจเลยนะ ทำความเคารพองค์ชายอเคนาเตน ท่านนาฟีกำลังรอท่านอยู่เพคะ นางทำนายการมาของข้าอีกแล้วหรือ ตึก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  อเคนาเตนที่รัก ข้าคิดถึงท่าน ท่านนี่จริงๆเลย นานเหลือเกินกว่าท่านจะมาหาข้านะ ยืนขึ้นแล้วค่อยคุยกันเถอะ เฮ้ หืมเฉยชาจริงๆท่านทำกับน้องสาวตัวเองเช่นนี้หรือ ถึงจะเป็นน้องสาวก็ไม่สามารถกอดได้หากพวกผู้เฒ่าเหล่านั้นเห็น แล้วก็อาจพูดจาไร้สาระได้นะ พูดเช่นนี้ทำให้คนเสียใจจริงๆเลยนะ หรือว่า อยากให้ข้าเป็นฮองเฮาในอนาคตของท่านล่ะ เฮนามันนาฟี ข้าบอกเจ้าไปนานแล้ว ข้าไม่สามารถ ข้าควรจะพูดประโยคนี้ถึงจะถูกนะ แม้แต่พระอาทิตย์ท่านก็ไม่คู่ควรกับข้าหรอก ยิ่งไปกว่านั้นข้าได้พบการมีอยู่ที่ร้อนแรงกว่าท่านแล้ว นาเฟตี เอเลซ่าฮะ ข้าสนใจชายาของท่านมากกว่านะ หืม เจ้า นี่เจ้าจงใจหรือ ตั้งแต่เด็กไม่ว่าข้าจะชอบอะไร เจ้าก็ต้องแย่งข้านะ ที่น่ารำคาญไปกว่านั้นก็คือเสด็จพ่อก็ทรงให้ข้าปล่อยเจ้าไป ครั้งนี้เกินไปแล้วนะ เจ้ายังไม่เคยเห็นหน้า นาเฟตีเลยด้วยซ้ำ อืม ข้าเคยเห็นแล้วแต่ว่าเห็นในอนาคตนะ ทำไมเจ้ามีสีหน้าเช่นนี้เจ้าเห็นอะไร เพื่อไม่ให้ข้าเห็น เจ้าจึงให้นางไปนั่งข้างนอกคนเดียวสินะ เจ้าคิดว่าต่อให้โลก ในอำนาจเพียงใดก็ไม่มีใครโจมตีนางในวิหารได้ล่ะ ช่างเป็นการตัดสินใจที่เย่อหยิ่งและโง่เขลาเสียจริง เป็นเพราะความใจแคบของหัวใจมนุษย์นั้นประเมินต่ำไป เจ้าเพิ่งปล่อยให้พระอาทิตย์ตกสู่ความมืดมิดอย่างโดดเดี่ยวและน่าสงสาร เจ้าว่าอะไรนะ เจ้าหมายความว่านาเฟตีได้รับบาดเจ็บหรือฮะ ออกมาโดยไม่มีทหารคุ้มกันและยังปล่อยให้นางอยู่คนเดียวข้างนอก ตอนนี้กลับถามคำถามโง่ๆเช่นนี้นะ สมองของเจ้าล่ะ ฮะ ขอโทษ ข้าไตร่ตรองไม่รอบคอบเอง เฮ้อ ข้ามีลางสังหรณ์ว่านางจะถูกพาตัวไปทางทิศใต้ เจ้าให้คนไปตามหานางเถอะ จริงหรือ อืม รีบไปเถอะ ข้าไปก่อนละ ขอบใจมากครั้งหน้าจะมาหาเจ้าใหม่ โชคดีนะ อ๋อ ข้าลืมบอกเขาว่าต้องใช้เวลาหลายวันกว่าจะหาเจอ ฮิฮิ อืม สอนบทเรียนให้เขาเสียหน่อย เจ้ายังใจร้ายไม่เปลี่ยนเลยนะ อ่า ประโยคนี้ข้าก็อยากให้ท่านเช่นกันนะ ท่านก็รู้ดีว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นไม่ใช่หรือ ใช่ แต่เพราะสัญญากับเทวีแล้วข้าจึงพูดอะไรไม่ได้ ท่านไม่จำเป็นต้องเศร้าหรอก เพราะว่าโชคชะตาไม่อาจหลีกเลี่ยงได้นะ เฝ้ารอพระอาทิตย์ที่เจ็บช้ำกลับคืนมา ท่านก็สามารถปลอบโยนนางได้อีกครั้ง กึกกึกกึก ที่นี่มัน ที่นี่มัน มือถูกมัด ฉันถูกลักพาตัวเหรอ จริงสิ ฉันจำได้ว่ามีหญิงชราคนหนึ่ง บอกว่าเธอได้รับคำสั่งของอาเคนนาเตนให้พาฉันไปหาเขา แต่เมื่อไปถึงก็ไม่เห็นใครอยู่ที่นั่น จากนั้น ฉันต้องถูกหลอกแน่ๆเลย ช่างเถอะก่อนอื่นมาดูก่อนว่า มีอะไรที่สามารถแก้มัดได้บ้าง เหมือนว่ามีอะไรแหลมๆ ไม่รู้ว่าคืออะไร แต่ตัดเชือกให้ได้ก่อนค่อยว่ากัน ขาดแล้ว ต่อไปก็เป็นเท้า อืม ทำไม ถึงรู้สึกหนักๆล่ะ นี่มัน กรี๊ด หืม เอ๊ะ ผู้หญิงในรถฟื้นแล้วเหรอ ผู้หญิงคนนั้นฟื้นแล้ว ไป ไปดู ฟึ หืม ชิ ปึ๊ก ดิช เกิดอะไรขึ้นนะ <laughs> จะเกิดอะไรล่ะ เราถูกโต้กลับแล้ว น่าเสียดาย ยังคิดว่าเจ้าจะประมาทเลินเล่อ นึกไม่ถึงเลยว่ายังมีการป้องกัน เจ้าพูดเหลวไหลอะไร ฆ่านางซะ รีบลงมือและรีบกลับไปรายงาน เกรงว่าจะไม่ง่ายขนาดนั้น เจ้าไม่เห็นหรือ แม้แต่ตอนที่คุยกับข้านางก็ไม่หันกลับมา ยังคอยระวังเจ้าอยู่นะ องค์หญิงคนนี้ไม่ได้จัดการได้ง่ายอย่างที่คิด